การหารทศนิยมทำเหมือนกันกับการหารเลขปกตินะคะ เราก็จะทำให้ตัวหารเป็นจำนวนเต็มไม่มีจุด ข้อนี้ตัวหารเป็นจำนวนเต็มแล้วใช่ไหมคะ เราก็ตั้งหารได้เลยค่ะ หารเหมือนหารปกติเลย เอา 5.92 ไว้ข้างในเครื่องหมายหาร แล้วก็หารด้วย 8 จากนั้นนักเรียนก็ท่องสูตรคูณแม่ 8 ค่ะ 8 คูณอะไรได้ใกล้เคียง 5 แต่ไม่เกิน 5 คะ 8 คูณ 0 ได้ 0 จากนั้นเราก็เอามาลบกันค่ะ 5 ลบด้วย 0 เหลือ 5 แล้วก็ทำไงต่อคะ
ชักเก้าลงมา
ชัก 9 ลงมาเป็นเท่าไหร่คะ เป็น 59 8 คูณอะไรใกล้เคียง 59 แต่ไม่เกิน 59 คะ 8 7 56 จากนั้นทำอะไรกัน
เอามาลบ
เอามาลบกัน ลบกันเหลือเท่าไหร่ 9 ลบด้วย 6 เหลือ 3 5 ลบด้วย 5 เหลือ 0 จากนั้นทำไงต่อ ชัก 2 ลงมากลายเป็น 32 8 คูณอะไรใกล้เคียง 32 แต่ไม่เกิน 32 คะ
8 4
8 4 32 เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วครับเอ้ยยังไม่เสร็จครับ
8 4 32 เอามาลบกันเหลือเท่าไหร่ เหลือ 0 เสร็จเรียบร้อย อันนี้อย่าเพิ่งยังไม่เสร็จ จุดอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ ใส่จุดให้ตรงกัน ปึ๊บ เสร็จแล้วค่ะ ตอบ 0.74
เรื่องข้อนี้แล้วก็ดู
ง่ายไหมคะ
บอล ง่ายมากครับ
74 เสร็จเรียบร้อยหนึ่งข้อ 50% เหรอ อันนี้เอา